มาต่อกันที่เรื่องของยาเสพติดนะคะตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะแถลงจับกุมเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่ของกลาง 2 ล้านเม็ดขณะลักลอบขนส่งลำเลียงเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 3 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอิทธิพลนาคคำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนายไกรเลิศดาวเรืองผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 3 ได้ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้ผู้ต้องหา3รายด้วยกันค่ะพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า5กระสอบรวม2ล้านเม็ดค่ะและก็รถยนต์กระบะจำนวน2คันซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คงได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากผ่านถนนเจนจบทิศหมายเลข207ผ่านอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะจึงได้มีการวางกำลังซุ่มเฝ้าสังเกตการตลอดเส้นทางแต่ก็ไม่พบนะคะจนกระทั่งเมื่อวันที่26สิงหาคมเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะคะก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีรถยนต์ตกถนนไปตรวจสอบพบกับรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น D-Max สีบรอนซ์ค่ะทะเบียนบใบไม้ทธง306สุรินทร์ตกอยู่ข้างทางเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบผู้ที่มากับรถนะคะก็ได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นภายในรถก็ไปพบกับยาบ้าจำนวน5กระสอบค่ะภายในมียาบ้าประมาณ2ล้านเม็ดอยู่กระบะท้ายจึงได้จัดกำลังออกตรวจติดตามผู้ที่หลบหนีแต่ก็ยังไม่พบตัวนะคะ
ต่อมามีรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียนบใบไม้วแหวน5591สุรินทร์ขับขี่มาจอดบริเวณที่เกิดเหตุค่ะมีชาย3คนนะคะลงมาถ่ายรูปรถคันที่ขนยาบ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาซุ่มอยู่ค่ะเขาก็เลยแสดงตัวพอชายทั้ง3คนเห็นตำรวจนะคะก็วิ่งขึ้นรถยนต์ขับขี่หลบหนีไปแต่รถเสียหลักลงข้างทางค่ะมีชายคนหนึ่งนะคะสามารถวิ่งหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบในรถพบผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุเพียง16ปีและ14ปีเท่านั้นค่ะน่าตกใจมากเลยนะคะพี่โน
ค่ะ
ซึ่งเป็นชาวอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามตำรวจไปตรวจค้นภายในรถนะคะพบลูกกระสุนปืนขนาด9มม11นัดลูกกระสุนปืนขนาด38มม7นัดปลอกกระสุนขนาด9มมอีก4ปลอกปลอกกระสุนขนาด38มม1ปลอกค่ะซึ่งซุกซ่อนอยู่ในรถนะคะตำรวจก็เลยสอบถามเยาวชนทั้งสองคนนี้แหละค่ะว่าคนที่หลบหนีไปเนี่ยเป็นใคร น้องๆเขาบอกว่าชื่อนายทองคำจันดาหัวดงอายุ 28 ปี เป็นชาวอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้ติดตามจับกุมตัวนายทองคำได้ค่ะ แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี รวมยาบ้าที่ตรวจยึดได้ 2 ล้านเม็ดและตรวจยึดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ ซึ่งจะมีการสืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการและตรวจยึดทรัพย์สินต่อไปค่ะ